สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ เอี่ยมมากครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ส่วนสูง 185 ครับ น้ำหนัก 85 ครับ เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เกิดวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2535 ครับ มีนะครับ แต่ไม่ใช่ที่นี่ เคยมีฉายาคือไอหมาครับ เพื่อนก็หมา น้องก็หมา มีครับกองหน้าครับ อยากยิงประตูครับ เพราะว่าเคยแต่โดนยิงครับ ความฝันสูงสุดก็คือโดนยิงประตูให้น้อยที่สุดครับ ตลกเฮฮาครับ เตะบอลได้ครับ เคลียร์เคลียร์สีแดงครับ สีที่ไม่ชอบ ไม่มีครับ ชอบทุกสี โดยเฉพาะสีแดงครับ ChiangmaiUnited ครับ อาดิดาสครับ Predator ครับ ไม่มีครับ นอกจากตัวเองครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็มานูเอล นอยเออร์ครับ ผู้รักษาประตูบาเยิร์นมิวนิกครับจะเป็นเฟรมครับรณพีเซียคำดีครับ มอไซค์ครับ ไทอัมครับถุงมือที่ใช้อยู่เป็นของโลมสปอร์ตครับ สเปคเมียครับเพราะมีเมียแล้วครับ เมียดูดีที่สุดครับ 5 ปีแล้วครับ รักเธอนะ เราต้องสู้